ว่าไง
แล้วก็บอกว่า very good
ไม่ได้คือ
แล้วสาวบอกว่าชอบเชปัง
โอ้ดี
แล้วว่าจะมาเป็นกาแฟเอง
แต่ปังเป็นคนดังปะ
เขาบอกว่าเขาพิมพ์บอกว่าเป็นเป็นโครงดังหรือเปล่า
โอ้แล้วเสร็จปังตอบว่าไง
แต่บางพิมพ์บอกว่า ไม่ใช่โครงดัง
อ่าแล้วเป็นใคร
แต่บางคือโครงธรรมดา
อ๋อเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละใช่ไหม ไม่ใช่คนดังเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละ โอ้แล้วพิมพ์พิมพ์รู้เรื่องด้วยเหรอพิมพ์เป็นด้วยเหรอ อ่านรู้เรื่องป่ะ
รู้เรื่อง
ล่ะโอ
แค่จะมาอ่านเป็นตอนตัว้
้ โอ คุยกับสาว อ๋อมีสาวกี่คน
นก เออชอบคงเลย
โอ้แล้วตอนนี้มีกี่คน
ไม่มีมีแต่ชม
อ้าวทำไมอ่ะเอ้า
ยังเด็ก
โอ้ยังเด็ก
เราให้โต แล้วตอนโตเดี๋ยวมันก็จะเอาแฟนมาเยอะๆเลย
โอ้
แต่ไม่อยากเด็กไม่อยากมีแฟนถ้ามีแฟนไม่ช่วยจะตีใช่บ้าง
ย โอ้
แบบนี้ไม่ช่วยไม่ตี
อ๋อ
เอาแฟนมาเยอะแบ่งป๊าป๊าเปล่า
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แต่ป๊าป๊าชอบผู้หญิง